หมาแก่อันตรายกลับมาเยือนพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง ก่อนที่จะเริ่มคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ Double S กีฬาด้วยนะครับผม วูฟแฮมตันทีมจากอังกฤษอันดับที่ สิบสี่ ของพรีเมียร์ลีกนะครับผม เปิดตัวดิเอโก้ คอสตาแล้วผมหลังเซ็นสัญญาจนจบฤดูกาลย้ายมาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวฟรีเอเย่นนะครับผมซึ่งกองหน้าอดีตทีมชาติสเปนในวัย สามสิบสาม ปีนี่เป็นนักเตะไร้สังกัดมาตั้งแต่เดือนมกราหลังจากแยกทางกับแอตเลติโกมิเนโรนะผมสโมสรล่าสุดในบราซิลทำให้สามารถย้ายทีมแบบได้อย่างอิสระ ต้องบอกเลยว่าดิเอโก้ คอสตาเนี่ยเคยมาอยู่พรีเมียร์ลีกแล้วนะผมบอกเลย เคยอยู่ที่เชลซีมาก่อนตอนนั้นนะผมตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเจ็ด นะครับผมลงเล่นไป แปดสิบเก้า นัด ยิงไป ห้าสิบสอง ประตู ผมบอกเลยว่าการยิงของเขาแต่ละลูกคมมาก ต้องบอกเลยครับผม และตอนนี้มาอยู่ที่วูฟอีก ผมบอกเลยว่าหมาแก่อันตรายตัวนี้ อันตรายแน่นอนและไม่ได้แค่อันตรายแค่ลูกยิง อันตรายทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเข้าบอล นอกเกม เขาทำทุกอย่างได้เพื่อให้ทีมชนะ จะสกปรกแค่ไหนเขารับจบคนเดียวหมด บวกหมดนะครับผมกรรมกงกรรมการโค้ช ลามอสว่าโหดๆก็โดนเขามาแล้วตอนสมัยอยู่ที่สเปนตอนนั้นมาดริดนะครับผมลามอสอยู่มาดริดดิเอโก้ คอสตาอยู่ที่แอตเลติโกมาดริดเปเป้ก็โดนมาแล้ว แม้แต่เฮนเดอร์สันก็โดนมาแล้วผมบอกเลยว่าโดนมาหมดแล้วนะผมและ นัดแรกที่อาจจะได้ลงหรือเปล่าไม่รู้เจอกับลิเวอร์พูลด้วยบอกเลยว่าลิเวอร์พูลกระท่อนกระแท่นอย่างนี้ จะเอาดิเอโก้ คอสตาอยู่ไหมเพราะดิเอโก้ คอสตานี่หัวร้อนและยิ่งนูเยสก็หัวร้อนผมบอกเลยว่ารวมพลคนหัวร้อนดูดีว่าใครแม่งจะหัวร้อนมากกว่ากันผมบอกเลยว่าเดือดแน่นอนนะผมสำหรับดิเอโก้ คอสตาหมาแก่อันตราย ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ Double S สนามกีฬาของเราด้วยนะครับผมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ